เมื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยต้องโกนหัวบวชชี ยกทีม เกิดอะไรขึ้นกับสาวๆ ท่ามกลางการช่วงชิงตั๋วไปโอลิมปิกปารีส 2024 ในโค้งสุดท้าย สถานการณ์ของสาวๆ บิกินี่ทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไร ทำไมต้องโกนหัวบวชทุกคน คลิปนี้พี่โจมีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปนะคะ พี่โจขอคนละหนึ่งใจหนึ่งแชร์ เปิดการมองเห็นให้ช่อง JOE fit&fun volleyball women's Thai lover ให้พี่โจด้วยนะ ขอบคุณฮะ ไป ไปพวกเรา วอลเลย์บอลหญิงของเรานะคะ ข่าวดังมากเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ย เมื่อสาวๆ นักวอลเลย์บอลชายหาดนะคะ โชว์รูปหัวโล้นทั้งทีมโอ้เอาโชว์รูปศีรษะโล้นยกทีม วอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทย โกนหัวบวชชี เสริมบารมีก่อนคัดโอลิมปิก 2024 สถานการณ์เป็นยังไงวอลเลย์บอลชายหาดของเรานะคะ จะมีแมตช์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นก็คือ การคัดโอลิมปิก 2024 ปลายเดือนมีนานี้เช่นกัน เอาละซีเอาละซีแล้วสาวๆของเราก็พร้อมใจกันทำจิตใจให้สงบ มุ่งมั่นแน่วแน่ เพื่อคว้าตั๋วไปโอลิมปิกครั้งนี้ให้ได้ โดยพร้อมใจกันโกนหัวบวชชี ไม่ได้บวชชีเพราะหนีรักอกหักเพราะรักชีบวช10 ปีได้จุดจุดจุโหดชีหนเดียวแฮะไม่ใช่นะ คือพร้อมใจกันบวชชีนะคะที่ไปบวชไกลถึงนู่นเลยประเทศอินตราเดียเลยนะ ก็เรียกได้ว่าพากันสร้างบุญ เสริมบารมีอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองแล้วก็ทีมชาติไทย การบวชครั้งนี้ของสาวๆนะคะ เป็นการบวชชีพรหมโพบรรพชาอุปสมบท ปฏิบัติธรรม ตั้งมั่นในสมาธิที่วัดไทยพุทธคยา เมืองโรตีประเทศอินเดีย โอ้ใครเคยไปบ้างอ่ะ พี่โจอยากไปมากเลยอ่ะตามรอยพุทธศาสนานะ ก็พี่โจและ FC ทุกคนนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีทุกท่านด้วยนะเจ้าคะขออานิสงส์ผลบุญใหญ่ครั้งนี้ ส่งผลให้แม่ชีทุกท่านได้ไปโอลิมปิก 2024 ปารีสฝรั่งเศสสมดังใจหมาย สาธุ สาธุ สาธุนะ โค้ชเพชรเพชรราช พุทธซ้อนผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงชายหาดของเราเนี่ยนะคะ ก็เปิดเผยว่า ตั้งใจไว้แล้ว และอยากสร้างบุญเสริมบารมีครับ สงบจิตใจด้วย คัดโอลิมปิกก็มีส่วน เพราะครั้งนี้ใกล้มากครับ ว่าไป เอาใจช่วยนะคะ และสาวๆ แห่งนักตบทะเลทรายแฮะนักตบชายทะเลแฮะนักตบชายหาดแฮะถูกแล้ว ก็จะมีน้องเอนะคะ วรพัฒน์สอนระดารงค์นี่น้องส้ม ธนรัฐาอุดมชวี น้องเบส วรพีรชยากร ก้องภพสอนตาวดี น้องไบร์ทธาราวดี นาราพรพัฒน์ น้องบูม วรณัชยาพร พีรชยาไกรเลิศ น้องคิม ชรันรัตน์วดี พัชระไมยนฤพร น้องเบฟ รำไพพริต นุ่มวง น้องไฟฟ์ กัญชนานันท์ จิรัชยาพรวดี และน้องแกรน วีรดากิติการ วีระกรขยาธิคาต โอ้แม่เจ้า ไม่ใช่น้องบวชชีนะ คือชื่อก่อน ชื่อน้องๆนี่โอ้โหแบบสุดยอดอ่ะ ชื่อดีชื่อดีทุกคน สงสัยจะอาจารย์เดียวกันนะโอเค ก็ชื่อดีมากๆเลยนะคะ นี่ถ้าเกิดสมมติน้องแข่งนะเอาสมมติไบร์ทกับเบสใช่ไหมไบร์ทอยู่ไหนลูก วรพีรัชยากร ตีลงไปแล้วครับ ตั้งมาธาราวดี ตบลงไปมุมตรง วรพีรัชยากร ตบลงไป ไกลหลังออกไปนะคะธาราวดีเสิร์ฟเอซไปแล้วลูกนี้ ลูกนี้วรพีรัชยากรอ่านบอลถูก คู่ต่อสู้ไม่สามารถเก็บได้ธาราวดีพุ่ง dive ไปเก็บบอลได้แล้วกลางชายหาดโอ้ย เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็นี่แหละคู่น้องเบสกับน้องไบร์ทนี่แหละนะคะ ที่เป็นคู่ความหวังนี่ความหวังของทีมชาติไทยเราเลยนะ คือทั้งคู่เนี่ยเก็บคะแนนสะสมมาอยู่ในอันดับที่สูงแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องผ่านคัดเลือกไปโอลิมปิก 2024 ประเทศฝรั่งเศสเนี่ย เป้าหมายก็คือจะต้องติด 1 ใน 17 ทีมนะคะ เดี๋ยวกลับมาจากหลังบวชเนี่ยนะคะ ในช่วงของปลายเดือนนี้นะคะ น้องก็จะมีแข่งเพราะนั้นก็เม้นเป็นกำลังใจให้แม่ชีชายหาดกันไทยแลนด์ปูนปูน